สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษาในเวลา 13 นาฬิกา คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันดารณีโตรื่น เริ่มต้นช่วงบ่ายกันที่สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดนครศรีธรรมราช เข้าร่วมกิจกรรมจิตอาสา โคกหนองนา ข้าราชบริพารและกิจกรรมพระราชทานค่ะ เมื่อวันที่ 29 มิถุนายน 2566 นายเรวัตเพชรสงฆ์ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดนครศรีธรรมราช พร้อมด้วยนางแสนสุขอำนวยการ ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอพระพรหม นางดาวน้อยยานสูตร ศึกษานิเทศชำนาญการพิเศษ และบุคลากรศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอพระพรหมเข้าร่วมกิจกรรม จิตอาสา โคกหนองนาข้าราชบริพารและกิจกรรมพระราชทาน โดยมีพลตรีกันสันจันทรเสนประจำสำนักพระราชวังพิเศษระดับ 10 ปฏิบัติหน้าที่รองผู้อำนวยการ ศูนย์อำนวยการใหญ่จิตอาสาพระราชทาน เป็นหัวหน้าคณะ เพื่อให้อำเภอพระพรหมเป็นต้นแบบอำเภออารยเกษตร ตามแนวทางพระราชทานอารยเกษตร ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ณ วัดเชิงแตระอำเภอพระพรหมจังหวัดนครศรีธรรมราช พร้อมกันนี้สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดนครศรีธรรมราชยังให้การสนับสนุนรถห้องสมุดเคลื่อนที่สำหรับให้บริการเพื่อส่งเสริมการอ่านแก่ประชาชน จากนั้นนายเรวัตเพชรสงฆ์ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดนครศรีธรรมราช และหัวหน้าส่วนราชการร่วมเป็นผู้แทนมอบสิ่งของพระราชทานแก่ผู้ป่วยติดเตียงในพื้นที่อำเภอพระพรหมจังหวัดนครศรีธรรมราช